จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจี บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ชนะศึกยิ้มที่มุมปากสร้างความพิศวงให้ทั้งสองอีกครั้ง แถมคำพูดที่ออกจากปากยิ่งเพิ่มความงุนงงมากขึ้นไปอีก งานนี้ต้องขอบคุณหานฟ้ามันมากกว่า นี่มันอะไรกันชนะศึก คุณพูดมาให้กระจ่างสิ ฉันกับผู้หมวดเครียดอยู่นะ <laughs> ถ้าเจ้านางได้ยินสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เจ้านางต้องหัวเราะออกมาได้แน่ ไม่เชื่อพนันได้เลย คุณก็รีบรีบพูดมาสิ ฉันอยากรู้อกแทบแตกอยู่แล้ว ผมด้วยครับผู้กอง นายทหารตาเดียวเอ่ยแทรก เอาล่ะ ผมจะพูดอย่างรวบรัดนะ อย่างแรกเลย ท่านเจ้าแสนคำต้องทำตามที่เวยเสียต้องการ โดยมีข้อแม้หนึ่งอย่าง ข้อแม้อะไรชนะศึก เจ้านางใจเย็นสิครับ เขาบอกยิ้มยิ้มก่อนเฉลย ข้อแม้นั่นคือเวยเซียต้องให้การสนับสนุนอาวุธหนักคือปืนคอ เพราะท่านเจ้าแสนคำอ้างได้ว่าเมืองหางขาดแคลนอาวุธชนิดนี้ ขอเพื่อเอาไปรบกับพวกคุณน่ะเหรอ ใช่ครับ แต่รบแบบหลอกๆ เพราะดอยรังแรงไม่มีพวกผมอยู่จริงๆ เจ้านางก็รู้นี่ แถมปืนคอที่ขอได้ ต้องไม่ถึงมือท่านเจ้าง่ายๆอีกด้วย ยังไง ฉันไม่เข้าใจ อ้าว พวกผมก็จะเข้าไปปล้นเสียไงครับ ทีนี้ท่านเจ้าสามารถอ้างได้และทวงเวลาไปเรื่อยๆ เพื่อรอเวลาที่เราทุกหน่วยพร้อมจะบุกเชียงรัฐ ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับผู้กอง งานนี้เรากับท่านเจ้าต้องร่วมกันเล่นละครแหกตาพวกมันฉากใหญ่ทีเดียว สีหน้าขุนแสนคล้ายความวิตกอย่างรวดเร็ว ถูกต้องและที่ผมพูดว่างานนี้ต้องขอบคุณหานฟ้ามัน เจ้านางกับคุณอยากรู้ไหม ชนะศึกถามอย่างครึ้มใจ จะพูดก็พูดมายักท่าอยู่ได้ เจ้านางคนสวยค้อนให้อย่างหมั่นไส้ทันที หลังจากความหวั่นวิตกหายไปเกือบหมด จะไม่ให้ผมขอบคุณหานฟ้ามันได้ไงในเมื่อก่อนหน้านี้ผมคิดแทบตายว่าจะทำยังไงให้ท่านเจ้าแสนคำยกกำลังมาช่วยโดยที่พวกมันไม่รู้ตัวและคอมเมนกับเมืองหางได้ แต่เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเท่ากับท่านเจ้าสามารถนำกำลังเข้าใกล้พวกมันได้อย่างไม่มีปัญหา เยี่ยมไปเลยครับผมเข้าใจทุกอย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว ร้อยโทขุนแสนตบเข่าฉาดใหญ่ด้วยความดีใจ อะไรกันผู้หมวดทำไมต้องดีใจขนาดนั้นด้วย ผมรู้แล้วครับว่าผู้กองคิดจะทำอะไรต่อจากนี้ ทำอะไรล่ะบอกฉันรู้บ้างสิ ที่ผู้กองให้พะเบียกลับไปเตรียมกำลังพลที่บ้านลายค่าก็เพื่อจะเข้าโจมตีฐานทหารว้าที่ดอยเมฆ โดยมีทหารของท่านเจ้าแสนคำเป็นกำลังหลักเพราะดอยรังแร้งอยู่ใกล้ที่นั่น เดินทางเพียงสองชั่วโมงกว่าๆเอง ถูกต้องครับเจ้านางบ้านก็เรียงลายค่ากับดอยรังแร้งที่ทหารของท่านเจ้าแสนคำจะไปตั้งฐานตั้งอยู่ไม่ไกลจากฐานของพวกมันที่ดอยเมฆทั้งสิ้น ที่สำคัญทหารของท่านเจ้าจะเข้าจัดการพวกมันอย่างง่ายได้ เพราะพวกมันยังเข้าใจว่าเมืองหางเป็นพันธมิตรกับว้าอยู่ ชนะศึกกล่าวเสริม คุณนี่สมกับเป็นยอดนักรบจริงๆสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ฉันเองยอมรับว่านึกไม่ถึงจริงๆ แบบนี้สมควรต้องให้รางวัลไหมครับ ชนะศึกหยอดคำพูดอย่างมีความหมาย ขณะที่ขุนแสนปลีกตัวออกไปอย่างรู้จังหวะ รางวัลอะไร เธอทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ เขาไม่สนใจรวบมือนุ่มนิ่มขึ้นมาเกาะกุม ก็รางวัลที่ทำให้เจ้านางยิ้มออกมาได้ไงครับ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าดาวรายตอนนี้เป็นไงมั่งนะ ชนะศึกหน้าเบ้ทันที โธ่อยู่กับคนหนึ่งไปพูดถึงอีกคนหนึ่ง ชนะศึกคุณทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบนะ ในฐานะผู้หญิงเหมือนกันฉันไม่ยอมให้ดาวรายต้องช้ำใจหรอก เจอเข้าแบบนั้นนายทหารหนุ่มหน้าเข้มจึงได้แต่นั่งนิ่งปล่อยให้เจ้านางคนสวยพูดเจี้ยวแจ้วเรียกร้องสิทธิสตรีแทนดาวราย สองวันต่อมาที่ฐานบัญชาการกองทัพว้า เจ้านางเดือนดาวราเข้าพบพันเอกเวยเสียพร้อมสารของเจ้าฟ้าแสนคำเจ้าเมืองหางโดยเธอแกล้งทำสีหน้าเคร่งเครียด ท่านอาตอบรับความต้องการของผู้การแล้วเชิญอ่านดูเถอะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าแสนคำช่างเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลจริงๆ เวยเสียหัวเราะลงลูกคออย่างสมใจเพราะทุกอย่างง่ายเกินคาด พร้อมรับเอาสารจากเจ้านางมาอ่าน อึดใจต่อมา สารนั้นจึงถูกส่งให้พันตรีทรงถงอ่านบ้าง โดยพันเอกเวยเสียหันมาคุยกับเจ้านางต่อ เจ้านางกลับไปเรียนเจ้าแสนคำได้เลยว่าเรื่องปืนขอไม่มีปัญหาทางนี้จะจัดส่งไปให้ทันที แต่ในสารไม่เห็นบอกว่าทางโน้นจะใช้เวลาฝึกทหารกี่วันเลยนี่ครับ ต้องขอโทษที่บกพร่องในรายละเอียดค่ะผู้การ ท่านอาขอเวลาหนึ่งอาทิตย์หลังจากได้รับมอบปืนคอค่ะผู้การ โอเคนับว่าไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป ผมเข้าใจดีว่าเมืองหางเป็นเมืองเล็กๆว่างเว้นศึกสงครามมานาน ผมยินดีให้โอกาสและดีใจที่ได้เป็นพันธมิตรกับเมืองหาง ฉันจะนำคำพูดของผู้การไปกราบเรียนให้เจ้าอาทราบค่ะ ครับเจ้านาง เว่ยเสียยิ้มร่าก่อนหันไปทางทหารคนสนิท ว่าไงผู้พันปืนคอหกสิบจำนวนสิบกระบอกตามที่เมืองหางขอ ไม่มีปัญหาครับผู้การคอเบาชนิดนี้เรามีเป็นร้อย ทรงถงตอบรับทันที งั้นเตรียมจะส่งไปให้ด่วนเลยนะ ครับท่าน เออผู้การคะ เจ้านางมีอะไรอีกครับ เจ้านางเดือนดาราทำสีหน้าหวั่นวิตกอย่างจงใจให้พันเอกเวยเสียเห็น ก่อนเอ่ยปากออกมา ผู้การต้องจัดกำลังคุ้มกันให้ด้วยนะคะเพราะฉันกลัวว่าพวกกองโจรชนะศึกจะดักปล้นเอาไป ว่าไงผู้พัน เวยเสียหันไปทางนายทหารคนสนิทอีกครั้ง งานนี้ผมขออาสานำกำลังคุ้มกันไปเองครับท่าน และจะถือโอกาสเข้าเฝ้าท่านเจ้าแสนคำด้วย ดีผู้พัน เตรียมมาร่างหนังสือเจริญสัมพันธไมตรีกับเมืองหางด้วยนะ ครับท่าน เดือนดาวราออกจากฐานบัญชาการแห่งนั้นด้วยความโล่งอกเพราะทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ร้อยเอกชนะศึกวางไว้ทุกประการ แถมงานนี้พันตรีทรงถงออกโรงเองอีกต่างหาก พลันเจ้านางคนสวยต้องยิ้มแย่ๆเมื่อใครคนหนึ่งปราดเข้ามา เจ้านางครับเจ้านางไปไหนมาตั้งหลายวันผมคิดถึงใจแทบขาด ห่านฟ้า เราไปคุยกันที่คุ้มของเจ้านางดีกว่านะครับ เออ เจ้านางนึกคำปฏิเสธไม่ออกจำต้องปล่อยให้ร้อยเอกหานฟ้าจูงมือไปขึ้นรถที่จอดไว้ไม่ไกล โดยพลขับคือสิบเอกสางนุ เจ้านางครับรินแก้วสบายดีไหมครับ จู่ๆสางนุก็ถามขึ้นขณะที่รถแล่นไปข้างหน้าช้าๆเพราะทางขรุขระ เธอสะดุ้งในอกเพราะไม่ได้เตรียมคำตอบไว้ เออ สบายดีไม่เจ็บไม่ไข้แถมสวยวันสวยคืน เอ็งบอกว่าจะไปรับรินแก้วมาอยู่ที่นี่ด้วยไม่ใช่หรือวะ ร้อยเอกหานฟ้าพูดแทรก ใช่ครับผู้กองแต่ไม่มีโอกาสสักที ไม่เป็นไรเอาไว้ฉันจะบอกรินแก้วให้ว่าหมู่เป็นห่วงและฝากความคิดถึงไปให้ก็แล้วกันนะ ขอบคุณเจ้านางมากครับแต่ผมว่าผมไปรับรินแก้วมาอยู่ที่นี่ดีกว่าไม่ทราบว่าเจ้านางจะไปเมืองหางอีกเมื่อไรครับผมจะขอติดไปด้วย เออ เธออึกอักอีกครั้ง ยังไม่แน่เลยอาจเป็นวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ เจ้านางอย่าลืมบอกสางนุมันด้วยนะครับ หานฟ้าเป็นใจกับลูกน้อง ค่ะค่ะแต่จะให้ดีหมู่ไปพร้อมกับผู้พันทรงถงก็ได้นะ ผู้พันจะไปไหนเหรอครับเจ้านาง ไปเมืองหางนะสินี่หมู่กับผู้กองยังไม่รู้สินะ ไปทำไมครับเมืองหาง ร้อยเอกหานฟ้าถามอย่างสงสัย ท่านอาตอบรับที่จะจัดการกับพวกของผู้กองชนะศึกแล้วเพียงแต่ขอสนับสนุนปืนคอจากที่นี่ และผู้การให้จัดส่งไปโดยมีผู้พันทรงถงดูแล ฮ่า ท่านเจ้าตกลงแล้วเหรอครับนี่ ใช่ค่ะฉันเพิ่งนำสารมาถึงเมื่อครู่นี้เอง ร้อยเอกหานฟ้าไม่ถามอะไรอีกเก็บความสะใจไว้ในอกมิดชิดที่ศัตรูคนสำคัญกำลังจะถูกทำลายด้วยแผนการที่เขาเป็นผู้คิดขึ้น มูจอดรถที่สิ เดือนดาวราบอกเสียงรัวขณะที่รถเล่นผ่านชุมชนชาวเชียงรัฐอพยพคืนถิ่น จอดทำไมครับ ไม่รู้พวกอพยพมีอะไรโบกมือเรียกอยู่นั่น จอดโว้ยทางนุ ร้อยเอกหานฟ้าสั่งโดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นแผนของเจ้านางคนสวยที่จะชิ่งไปจากเขา คุณรออยู่ในรถแป๊บเดียวนะคะ เธอรีบบอกเมื่อหานฟ้าทำท่าจะลงไปด้วย ก็ได้ครับ นายทหารผู้ทรยศว่าง่ายเพราะจริงๆแล้วเขาไม่ชอบที่จะสุงสิงกับชาวเมืองที่เขาคิดว่าต่ำต้อยกว่า แล้วเจ้านางเดือนดาวราก็หายไปเลย ปล่อยให้นกสองหัวทั้งสองคน รอลมรอแล้งนานนับชั่วโมง วันต่อมา เดือนดาวราล่วงหน้าไปเมืองหางแต่เช้าโดยมีเพียงพันเอกเวยเสีย กับนายทหารคนสนิทเท่านั้นที่รู้ โดยสายขึ้นมาหน่อยพันตรีทรงถงจึงนำกำลังขนปืนขอพร้อมกระสุนนับร้อยนัดออกเดินทางไปยังเมืองหาง แน่นอนว่าความเป็นไปทั้งหมดเจ้านางคนสวยได้ส่งข่าวให้ร้อยเอกชนะศึกรู้เป็นที่เรียบร้อย เพื่อให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ แสงตะวันเริ่มจัดขึ้นเป็นลำดับ รถบรรทุกทหารของว้าสามคัน แล่นตามกันไปบนถนนลูกรังอย่างช้าๆเพราะครุขระเหลือกำลัง โดยคันแรกบรรทุกทหารล้วนๆ คันที่สองบรรทุกปืนคอทั้งสิบพร้อมลังกระสุน ปิดท้ายด้วยรถบรรทุกทหารอีกคัน พันตรีทรงถงที่อยู่ในรถบรรทุกคันสุดท้ายสั่งให้รถแต่ละคันแล่นห่างกันพอสมควร เพื่อให้ยากต่อการถูกโจมตี และหากมันเกิดขึ้นจริงๆคันอื่นจะได้มีเวลาตั้งตัว ผู้กองชนะศึกมันเป็นคนยังไงหรือพอจะรู้ไหม พันตรีทรงถงถามเอากับสิบเอกสางนุซึ่งได้รับหน้าที่ให้เป็นพลขับเพราะรู้เส้นทางดีกว่าทหารว้า รู้ครับผู้พันรู้ดีด้วย พูดมาสิว่าอยากฟัง เลวครับมันเป็นคนเลวสุดๆเห็นแก่ตัวขี้ขลาดโกงได้เป็นโกงหลอกได้เป็นหลอกอะไรที่จะทำให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ทำทั้งนั้น สางนุใส่ไฟชนะศึกอย่างสนุกปาก เหรอแต่ที่อ้วได้ยินมาไม่ใช่อย่างลือว่านี่หว่า ชนะศึกมันทั้งเก่งทั้งกล้าหาญเป็นสุภาพบุรุษจริงจังตรงไปตรงมาไม่ใช่เหรอ สางนุสะอึกนิดหนึ่งก่อนแย้งขึ้น ข่าวไม่จริงครับผู้พันเชื่อผมเหอะเพราะผมพูดความจริงที่สุด ทรงถงพยักหน้าหงึกหงึก แล้วผู้กองหานฟ้าของลือล่ะ นั่นล่ะครับสุภาพบุรุษนักรบตัวจริง ยกหางลูกพี่ตัวเองอย่างคล่องปาก แต่อ้วไม่ค่อยได้ยินใครพูดแบบนั้นนะ ธรรมดาครับผู้พันผู้กองของผมไม่ใช่เป็นคนชอบโอ้อวดจึงไม่มีใครพูดถึงและเรียกว่าชอบปิดทองหลังพระก็ได้นะครับ ทหารไทยใหญ่เพียงคนเดียวในขบวนนี้คงจ่อเรื่องความดีจอมปลอมของลูกพี่ไปอีกพักใหญ่ ก่อนที่เสียงระเบิดจะดังกึกก้องขึ้นขัดจังหวะ ข้าศึกโจมตี เสียงนักรบว้าตะโกนลั่นตามมา ขณะที่พันตรีทรงถงสั่งการทางวิทยุในทันที โดยมองไม่เห็นเหตุการณ์เพราะเป็นทางโค้งพับศอกและมีหน้าผาบดบังไว้ ไปต่อห้ามหยุดเป็นเป้านิ่ง รถของเราคันแรกทับทุ่นระเบิดเสียหายไปต่อไม่ได้ครับ ทหารเป็นอะไรบ้าง เจ็บระนาวครับ เห็นข้าศึกหรือยัง ยังไม่เห็นครับท่าน ไม่ทันสิ้นคำพูดของทหารที่ดังออกจากวิทยุเสียงดังปานป่าแตกพลันปะทุขึ้น อ้า คราวนี้ไม่มีการตอบรับจากวิทยุอีกเลย ทว่าพันตรีทรงถงก็ยังมองไม่เห็นข้าศึกที่ว่าเพราะอยู่ในมุมอับ รถบรรทุกคันที่สองยังมองเห็นแค่ส่วนท้ายนิดเดียวเท่านั้น เอาไงครับผู้พัน สางนุถามเสียงรัว จอดรถไว้นี่แหละว่าอยากรู้เหมือนกันว่ากองโจรชนะศึกจะแน่สักแค่ไหน นาทีต่อมานักรบว้าจึงกระจายกำลังกันเข้าหาบริเวณปะทะ โดยส่วนหนึ่งเข้าคุ้มกันรถบรรทุกคันที่สองเพราะปืนคออยู่ในนั้น เสียงอากาศที่ดังขึ้นประปรายในนาทีแรกหนาแน่นขึ้น เมื่อกำลังส่วนหลังตามมาสมทบพร้อมพันตรีทรงถง พวกมันอยู่ทางซ้ายฆ่ามัน ปืนกลหนักของฝ่ายว้าประสานงานกับปืนอากาศทันที ผลคือ เอ็ม สิบหก กับ เอ็ม หกสิบ ของฝ่ายตรงข้ามเบาบางลงทันควัน ผล อาร์ พี จี ถล่มมันเข้าไป ทรงถงสั่งการต่อเนื่อง หัวปรีนรกสามลูกถูกทหารว้ายิงออกไปแทบจะพร้อมกัน เสียงระเบิดดังกึกก้องที่เป้าหมายแผ่นดินสะท้านเยือกทันที ฮ่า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 นึกว่าจะแน่ไอ้กองโจรชนะศึก พันตรีทรงถงหัวเราะร่วนเมื่ออีกฝ่ายเงียบหายไป หลังจรวด อาร์ พี จี สำแดงดีด ไม่น่าเป็นไปได้ สิบเอกสางนุพึมพำอย่างติดใจ หรือข้องใจอะไรวะไอ้ทหารไทยใหญ่ ทรงถงได้ยินถามขึ้นทันที เออผมคิดว่ามันไม่น่าจะง่ายขนาดนี้ครับผู้พัน ไม่เห็นจะมีอะไรพวกมันก็แค่กองโจรกระจอกกระจอกสงสัยที่อัวได้ยินมาเป็นแค่ข่าวลือจริงๆวะ สิบเอกสางนุไม่อาจโต้แย้งได้จึงเก็บความงุนงงไว้ในใจเพราะเจอกับร้อยเอกชนะศึกมาหลายครั้งรู้มือกันดี เอาไงต่อครับผู้พัน นายทหารว้าคนหนึ่งเข้ามาถาม พยาบาลคนเจ็บแล้วเดินทางต่อ ครับผม พระจากไปถ่ายทอดคำสั่งรวดเร็ว ครู่ต่อมารถบรรทุกที่เหลือสองคันจึงได้ออกเดินทางอีกครั้ง โดยพันตรีทรงถงสั่งให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ จุดที่ต้องสงสัยจะมีการลงไปเคลียร์ถนนก่อนทุกครั้ง บนสันดอยลูกหนึ่ง ร้อยเอกชนะศึกลดกล้องส่องทางไกลลงจากตา ก่อนยกวิทยุไอคอมขึ้นจ่อปากแล้วกดคีย์พูด ตันทุนยืนยันหรือเปล่าว่าเป็นไอ้สางนุ ยืนยันครับมันมากับพวกว้าและเป็นพลขับคันสุดท้าย สิบโทตันทุนซึ่งเป็นหน่วยซุ่มโจมตีในจุดแรกรายงานชัดเจน รับทราบเคลื่อนกำลังไปดักหน้าตามแผนได้ ครับผู้กอง การติดต่อทางวิทยุคลื่นพิเศษยุติลงเพียงเท่านั้นพร้อมกับที่ร้อยโทขุนแสนยิงคำถามใส่ร้อยเอกชนะศึก ผมไม่เข้าใจว่าผู้กองสั่งยุติการโจมตีทำไมเมื่อตันทุนเห็นไอ้สางนุ ผมอยากได้ตัวมันเป็นๆมารีดข่าวว่ามันจะไปที่เมืองหางทำไม ในเมื่อไอ้หานฟ้าเจ้านายของมันไม่มาด้วย และที่สำคัญผมอยากรู้ว่ามันได้ข่าวของรินแก้วกับเสรีเชียงรัฐหรือยัง จะได้เตือนเจ้านาง จับเป็นยากกว่าจับตายนะครับ ผมรู้หากจำเป็นคงไม่พ้นต้องเก็บมันซะ พวกมันใกล้เข้ามาแล้ว รีบลงไปสมทบกับตันทุนเหอะ ชนะศึกรวบรัดพร้อมสั่งการ ไปพวกเรา นายทหารตาเดียวหันไปสั่งนักรบด้านหลังทันที รถบรรทุกของฝ่ายว้ายังคงทำเวลาได้ค่อนข้างช้า เพราะไหนถนนจะเป็นหลุมเป็นบ่อ ไหนจะต้องระวังกับระเบิดและการถูกซุ่มโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม ช้าหน่อยว้ยหน้าผานั่นน่าสงสัย พันตรีทรงถงบอกกับสิบเอกสางนุโดยปล่อยให้รถบรรทุกคันหน้าแล่นผ่านจุดนั้นไปก่อน ทว่ารถบรรทุกที่บรรทุกปืนคอกลับหยุดชะงักเฉยๆที่หน้าผาหินสูงชันนั่นเอง ทิ้งระยะห่างจากรถของพันตรีทรงถงราวสามสิบเมตร พวกลือหยุดรถทำไม ทรงถงวิทยุไปถามทันที มีก้อนหินใหญ่ขวางหน้าครับผู้พัน พลวิทยุคันหน้าตอบกลับมา ให้พวกทหารเคลียร์ได้ไหม ไม่ไหวแน่ครับผู้พัน หินผาทั้งแท่ง สงสัยหล่นมาจากข้างบน งั้นถอยมา ยิง อาร์ พี จี ใส่ให้มันแตกเป็นเสียงๆไปเลย ครับผู้พัน โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ